หนึ่งในนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทย หนึ่งในผู้ฝึกสอนโยคะที่ใครหลายคนรู้จัก คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ป้าจิ๊ อัจฉราพรรณ ไพบูลย์สุวรรณ อีกหนึ่งบุคคลที่น้อมนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า มาปรับใช้ให้ชีวิตเกิดความสมดุล และการหมั่นฝึกฝนการดูจิตในวิถีของพุทธศาสนา จนเกิดแสงสว่างในธรรม การเป็นผู้ให้ที่หวังเพียงสิ่งเดียวคือ ผู้รับมีความสุข ติดตามชีวิตที่ไร้การสะสมและดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาทของป้าจิ๊ อัจฉราพรรณ ไพบูลย์สุวรรณ ในทางนำชีวิต
ตั้งแต่วัยเด็กถึงวัยรุ่นที่สนใจธรรมะเนี่ยนะคะก็คือชีวิตเนี่ยมันเป็นชีวิตเรียบๆอะชีวิตมันเป็นระเบียบเพราะว่าแม่เป็นครู แล้วก็โรงเรียนที่เรียนเนี่ยก็เป็นโรงเรียนสตรีตอนเรียนเรียนอยู่ที่โรงเรียนเขมาสิริอนุสรณ์แล้วก็ต่อด้วยมาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วก็ต่อด้วย สอบเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นในการที่เราซึมซับสิ่งดีๆจากแม่จากสิ่งแวดล้อมทั้งหมดสถานที่ศึกษารวมทั้งครูบาอาจารย์และเพื่อนเนี่ยเลยทำให้เป็นกรอบตีชีวิตของเราเนี่ยให้ไม่วอกแวกออกนอกเส้นทาง ก็คงจะเรียบๆง่ายๆอย่างนี้ตอนนั้นยังเป็นเด็กยังเป็นวัยรุ่นอาจจะยังไม่ได้คิดว่าธรรมะคืออะไรฉันจะต้องปฏิบัติธรรมไม่ได้คิดอย่างนี้ การที่เข้ามาในวงการบันเทิง แล้วก็ที่ใครๆเขาเรียกกันว่าวงการมายานั่นก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าเราเรียนทางด้านนี้มาไม่ใช่จับพลัดจับผลูแล้วคนมาเรียกให้เราไปเป็นนักแสดงปีแรกที่อยู่ที่ มหาวิทยาลัยป้าก็เล่นละครแล้วเล่นละครเวทีเพราะฉะนั้นจากปีหนึ่งก็เล่นมาตลอดเลย แล้วก็โชคดีมากเลยต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์สดใสพันธุมโกมลเป็นอาจารย์ที่ สอนน่ะสอนแล้วเข้าไปถึงภายในของเราอะว่านี่แหละคือการแสดงในการแสดงเนี่ยเราได้ถ่ายทอดอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ให้คนดูเนี่ยได้เห็นเพราะการแสดง กับชีวิตจริง มันจะเป็นเรื่องเดียวกันเพราะว่าในการที่มันมีชีวิตจริงเป็นเช่นนี้ถึงได้จำลองเอามาเป็นการแสดง การปฏิบัติธรรมที่รู้สึกว่าเริ่มจริงๆเมื่อเริ่มต้นชีวิตมาก็ดูแลตัวเองอย่างดีแล้วก็ไม่ให้ตัวเองเนี่ยเป็นภาระหรือว่า ให้ คนรอบข้างไม่สบายใจเพราะแม่จะสอนอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาที่เราดีเนี่ยเราจะต้องดีกับคนทุกๆคนเราจะต้องดีกับทั้งคนใกล้ชิดไม่ใช่กับคนอื่นดีแต่คนในบ้านไม่ดีแม่จะสอนตลอดเลยแล้วก็พอการปฏิบัติธรรมที่ จะเป็นจริงจังในชีวิตจริงเนี่ย ตอนนั้น เรียนจบแล้วแล้วก็ทำงานแล้วเนาะก็พอดี เหมือนกับ มีคนไปดูหมอดูให้อ่ะแล้วจะบอกว่าป้าเนี่ยเป็นคนที่จริงจังแล้วก็รุนแรงเครียดแค้นมีอะไรจะต้องมีการแก้แค้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีเราฟังแล้วมันก็รู้สึกโอ๊ยมันน่ากลัวก็เกิดความรู้สึกเข้ามาในใจเองเลยว่าเราต้องเอาธรรมะช่วยก็ไปไปวัด ไปวัดแล้วก็ ไปอยู่ที่วัดเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นว่าคนที่เขาไปอยู่วัดเนี่ยเขาไปทำอะไรกันบ้างเขาไปสวดมนต์เขาไปไหว้พระเขาเดินจงกรมเขานั่งสมาธิแต่เรายังไม่เข้าใจลึกซึ้งอ่ะเหมือนเราตัดตัวเองจากโลกที่เราเคยอยู่แล้วไปอยู่อย่างสงบตอนนั้นคิดว่าอันนี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ย เออได้บุญแล้วจากสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเรามันคงจะเจือจางแล้วก็เบาบางลงได้จากการที่เราจัดสรรตัวเราเองให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วเข้าใกล้ศาสนาพอเข้าไปก็ทำให้เราเห็นว่าคนที่เขามีชีวิตอยู่อีกแบบหนึ่งอ่ะเขาทำอะไรกันบ้างแล้วป้าก็รู้สึกสงบมากแล้วก็สบายใจ ไม่มีแรงดลใจเลยเลยแต่ป้าชอบที่มาแล้วอ่ะ น่าจะเป็นที่ที่จะมาทำเรื่องปลูกต้นไม้อะไรได้เพราะชอบต้นไม้มาก บอกกับเพื่อนว่าจะปลูกบ้านเล็กๆแล้วก็เอาต้นไม้เยอะๆแล้วเพื่อนที่ออกแบบบ้านให้ที่เป็นหมู่เรือนไทยเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลแล้วพอมีบ้านอยู่แล้วอ่ะ เราก็มาแค่เพียงพักผ่อนชั่วครู่ พระอาจารย์ที่ป้าปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยพระอาจารย์ธวัชชัยธรรมทีโปและ พระอาจารย์สุรพจน์สัทธาธิโกท่านก็บอกป้าจิ๊มีบ้านทำไมไม่ทำให้เป็นประโยชน์เมื่อป้าได้ขยาย ปลูกบ้านอีกสองหลังขึ้นมา โอ้ยไม่ได้แล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อป้าเจี๊ยหวงต้นไม้มากนะไม่อยากจะให้คนมาย่ำยีนะคิดดูสิคนเข้ามาเยอะๆหลวงพ่อบอกว่า หญ้าเนี่ยคนมาเยอะมาเหยียบมาย่ำ หญ้ามันตายไปแต่เดี๋ยวมันก็งอกงามไปใหม่มันไม่ดีเหรอถ้าเผื่อคนเข้ามาถึงแม้จะเหยียบย่ำหญ้าให้มันตายไปแต่ว่าในจิตใจเขาเนี่ยก็เฟื่องฟูมากขึ้น แต่ตอนนั้นมันยังไม่เห็นบท ที่แท้จริงว่ามันเป็นยังไงไงแล้วก็ทุกสิ้นปีป้าจะเปิดตรงนี้ให้เป็นที่ให้ทุนการศึกษาเด็กเด็กก็จะมาเมื่อปีล่าสุดเด็กมาทั้งหมดประมาณ สองพัน คนอยู่ทุกส่วนเลยโอ้โหมันช่วยล้างใจข้างในของเราอะเพราะว่าในขณะที่เราเป็นคนหวงต้นไม้อะเด็กก็จะขึ้นไปปีนยั้วเยี้ยจะแบบแกว่งต้นไม้ดึงทึงเราก็มองนิ่งแล้วเราก็คิดข้างในอะเออถ้าเผื่อมันหักไปเดี๋ยวมันคงงอกเนาะแต่เด็กมีความสุขเนาะเพราะตอนที่รับคำจากพระมันยังไม่เห็นตัวอย่างที่แท้จริงอะตอนเห็นตัวอย่างที่แท้จริงเท่านั้นอะที่เราจะรู้ว่าเราจะคิดยังไงต่อเราก็เลยบอกอุ้ยเห็นมุมมองชีวิตว่าเมื่อเราเริ่มต้นคนหนึ่งมีคนอื่นๆมาร่วมกระแสบุญกับเราแล้วก็สามารถทำให้อะไรบางอย่างเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้แล้วก็ทำให้คนมีความสุขซึ่งมันคุ้มค่ายิ่งกว่าอะไรเลยแล้วหลังจากนั้นก็เลยเปิดทุกเดือนเดือนละครั้ง แล้วก็นิมนต์พระอาจารย์มาเพื่อให้ธรรมะ แล้วก็มาที่นี่ฟรีหมดทุกอย่างไม่ต้องจองล่วงหน้าสะดวกก็มาเลย นิมนต์เจ้าค่ะ เอ้าหลาน ค่ะ พระอาจารย์ธวัชชัยธรรมธิโปแล้วก็ด้านขวามือของท่านเป็นหลวงลุงนะคะชื่อพระอาจารย์สุรพจน์สัทธาธิโกแล้วที่เห็นคุณย่าแม่ชีเป็นโยมมารดาของพระอาจารย์ทั้งสองรูปพระอาจารย์ก็เมตตานะคะที่มาให้ธรรมะป้าจิ๊ก็นิมนต์ทุกเดือนเดือนละครั้งเพราะฉะนั้นทุกท่านมาแล้วอย่าลืมบอกต่อข้าวของข้าพเจ้าข้างล่างจะได้ทั้งหมดขาวดังดอกบัว
ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นทูลหัว
ยกขึ้นทูลหัว
ถวายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
ตรงต่อนิพพาน
ตรงต่อนิพพาน
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้ทันศาสนาพระศรีอาน
ขอให้ทันศาสนาพระศรีอาน
จวบเท้าเข้าปรินิพพาน
จวบเท้าเข้าปรินิพพาน
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
สาธุ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาทีปวันตุเตภวะภวตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาวันตุเต
ค่ะสาวๆหนุ่มๆขอเรียนเชิญด้านนอกนะคะ วันนี้รู้สึกเมนูจะมีไข่พะโล้ เยี่ยมเลยใช่ไหมไข่พะโล้เนี่ยนะต้องทานเลยค่ะแล้วก็มีแกง เอ่อต้มข่าไก่ ผัดพริกขิง กากหมูโอ้โหอันนี้ต้องจองนะถ้าเกิดไม่จองอ๋อตกลงนี่ที่ยกคือทานหมดแล้วทุกอย่างโอ้โหน่าปลาบปลื้มปิติมากค่ะมาเยี่ยมมาเยี่ยมชมว่ามีอะไรบ้าง อะไรเนี่ยอันนาอันนาเอาบะหมี่ทานบะหมี่นะคะค่ะเชิญเลยค่ะค่ะแล้วสำหรับอาหารที่นี่นะคะก็จะมีบริการตลอดนะคะตั้งแต่เช้าเลยที่พอมาถึงอยากจะรับประทานอะไรก็เต็มที่เลยนะคะค่ะแล้วสำหรับอาหารเนี่ยนะคะป้าจิ๊จะบอกทุกคนเลยว่าพอเวลาที่ทานอาหารเสร็จกลางวันแล้วดูไว้เลยว่าเราชอบอะไรนะคะ แล้วกรุณารับกลับบ้านด้วยเพราะว่าป้าจิ๊เนี่ยชีวิตเดี่ยวหนูน้อยโดดเดี่ยวแล้วป้าจิ๊ก็ไม่ทานเนื้อสัตว์ไงสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทานยังเนี่ยทานอาหารยังกำลังเชิญเลยค่ะ ค่ะขอเชิญทานอาหารนะคะแล้วเดี๋ยวทานเสร็จเดี๋ยวพอพระอาจารย์ ฉันเสร็จเราก็เข้าไปนั่งข้างในได้นะคะค่ะโอเคเรียบร้อยดี มาพี่ใส่นี้ สาธุแล้ววันนี้มากี่คนมาเอง
เอามาหาแล้วเอามี คนขับรถ
อ๋อมีคนขับรถมาค่ะ เนี่ยต้องต้องคุยกับน้องแดงน้องแดงมาแทบทุกครั้งแล้วมาจากสุพรรณบุรีขับรถมาแล้วมาไม่ต้องมีใครดูแลดูแลตัวเองทำไมถึงได้มาตลอดเพราะอะไรคะ
อืมยังไงดีอะ ก็ศรัทธา พระอาจารย์
อืม อืม
เลื่อมใสป้าจิ๊
โอ้สาธุขอบคุณค่ะแล้วทุกครั้งนะคะก็จะทำอาหารอร่อยๆมาเลี้ยงผู้ปฏิบัติถวายเพลพระอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงคะมีความสุขดีกันไหมคะทานอะไรยังลูก ค่ะทานเรียบร้อยนะคะพัดลมเอานั่นได้เลยนะคะค่ะโอเคก็เรียบร้อยดีมาแล้วจะเหมือนเอ่อมุมท่องเที่ยวของจังหวัดนครปฐมนะคะก็จะมีการถ่ายภาพตามที่ต่างๆป้าจิ๊นี่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาแล้วมีความสุขแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเดินอยู่ในบ้านของตัวเอง เวลาที่เดินอยู่ในบ้านตัวเองก็คืออิสระ หิวก็มาทานพอจะกลับบ้านนะคะก็อยากได้อาหารอะไรที่เย็นนะป้าจิ๊บอกก็จะถึงบ้านรถมันติดนะคะก็ นำอาหารที่ชอบก็กลับไปด้วยเลย
อร่อยค่ะ โดยเฉพาะพะโล้ค่ะ ก็มานะคะ ก็มาที่เนี่ยค่ะ ได้คือการปฏิบัติอะค่ะ ธรรมของหลวงพ่ออะค่ะ ที่เข้าถึงจิตข้างในของเราอะค่ะ ทำให้เรากลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ก็พอดีมีพี่สาวเขาอยู่ที่นี่ครับ แล้วแนะนำมาว่าว่าลองมาดู เพราะธรรมดาก็ศึกษาธรรมะอยู่แล้ว ก็เลยดูจากรายการเห็นเคยเห็นป้าจิ๊อะครับ เขาเขาบอกวิธีการการดำเนินชีวิตอะไรได้ ก็รู้สึกว่าดีนะครับมันมันเพราะว่าสมัยนี้ก็คนคนเข้าหาธรรมะกันเยอะ แล้วก็ได้รับความสบายใจในทางส่วนส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่ทางทางโลก ซึ่งมันมีแต่ความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะสำหรับการปฏิบัติธรรมที่ป้าจิ๊พูดถึงนะคะ พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าธรรมะทั้งหลายทั้งปวงรวมลงที่จิต พระอาจารย์จะสอนให้เราดูจิต ให้เรารู้ว่าจิตของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็กลับมาที่จิตเนืองเนือง เพราะส่วนใหญ่เราเนี่ยมักจะไปติดอยู่กับความคิด ไปติดกับความคิดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าคิดเท่าไหร่คิดไม่จบสักที แล้วหาคำตอบไม่ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราน้อมสบายๆรีบกลับมาโฟกัสที่จิต เพราะจิตของเราเนี่ยมีพลังมาก ถ้าเผื่อเราให้พลังของจิตเราเนี่ยไปขยายกับความคิดที่เรากำลังกลุ้มกำลังโมโหกำลังหงุดหงิด อารมณ์นั้นน่ะมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเผื่อเรากลับมาที่จิต แล้วเราก็ผ่อนคลายสบายๆ อารมณ์นั้นเดี๋ยวก็ผ่านไป เพราะจริงๆ ตั้งแต่เราเกิดมาอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด แต่ถ้าเผื่อเราไม่รู้เนี่ยพยายามที่จะแก้ แก้โดยการบังคับไม่ให้คิด แต่มันบังคับไม่ได้ เพราะยังไงมันก็จะคิด แต่ถ้าเผื่อพอเรากลับมาที่จิตผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปก็เท่านี้ค่ะ ฟังดูเหมือนไม่ยาก เหมือนง่าย แต่ง่ายเหมือนยากยากเหมือนง่าย เพราะพูดไปก็ทำได้ไม่เหมือนกันต้องปฏิบัติค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การฝึกสมมุติเกิดคนกำลังทุกข์อะทุกข์กำลังเครียดอยู่อะเวลาดับทุกข์อะมันดับไม่ทันถูกไหมฉะนั้นเราต้องฝึกใช้เวลาสั้นๆดูซิว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมคนก็จะถามบอกว่าเอ๊ะเนี่ยกำลังเครียดอยู่เนี่ยทุกข์อยู่แล้วทำยังไงดีฉะนั้นเราจะมาฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ไปพร้อมๆกันไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามเด็กเล็กผู้ใหญ่คนแก่ปฏิบัติได้หมดแล้วใครทำงานอยู่เด็กนักเรียนเรียนหนังสืออยู่ สามารถฝึกได้ตลอดได้ด้วย เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ด้วยตลอดชีวิตเลยหงายมือไว้ที่หน้าตักเราจะใช้ลืมตาทำก่อน สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆสูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต สังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ อยู่ตรงกลางเลยนะเหมือนอยู่ช่วงประมาณกระดุมเนี่ยตรงนี้ สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ตามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่จะมีความรู้สึกคล้ายๆหัวใจเต้น เบาบ้าง แรงบ้าง ว่างบ้าง รู้สึกไว้ เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้ว ค่อยๆเอามือออกช้าๆ ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง เรามาเรียนรู้วิธีการรับส่งคลื่นกระแสว่ากระแสจิตภายใน เป็นอย่างไร ที่เราทุกข์ทุกข์เพราะความคิด ความคิดเป็นเพียงแค่กระแส ฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่ากระแสรับส่งถึงกันได้อย่างไร สังเกตความรู้สึกที่มือไว้ คราวนี้ลองขยับมือเข้าช้าๆ จะคล้ายๆเหมือนมีแรงดึงดูด เหมือนแม่เหล็กดูดไปอยู่ที่มือเรา ตอนนี้มือนิ่งสักครู่ ตามองมาที่มืออาตมา แต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเอง มือไม่ต้องขยับนะ ลองรับคลื่นกระแสดู มืออยู่เฉยไม่ต้องขยับนะ ให้เรียนรู้ว่า อ๋อ วิญญาณรับรู้ได้ด้วยคลื่นกระแส สมมติเกิดมีคนมาว่าเรา นี่ไง เป็นเพียงแค่กระแส ฉะนั้นเมื่อเรากลับมาดูจิต ความโกรธมันก็ไม่มี โมโหน้อยใจเสียใจก็ไม่มี ให้เราเรียนรู้เห็นไหม ความคิดเป็นเพียงแค่กระแส ฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องไปทุกข์กับความคิด ฉะนั้นทำงานก็มีความสุข เรียนหนังสือก็มีความสุข จะอยู่ที่ไหนก็มีความสุข เพราะความสุขอยู่ที่ภายในไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก ฉะนั้นจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรตั้งแต่นี้ต่อไปตามรักษาจิตไปทุกขณะ นี่แหละจะเป็นที่พึ่งที่เกาะของตนเองตลอดไปและตลอดกาล เจริญธรรมทุกคน
เราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในกรณีที่เราต้องทำงานอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะอยู่กับครอบครัวหรือในที่ทำงานเนี่ยพอเรามีสิ่งอะไรที่มากระทบเราเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะมีอารมณ์ค่ะอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่พอใจเนี่ยซึ่งมันติดค้างไปนานนะคะแต่พอมาได้ฝึกปฏิบัติเนี่ยพอมีสิ่งเหล่านี้มากระทบจิตใจเนี่ยเราก็จะระงับได้เร็วขึ้นนะคะเดี๋ยวมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปก็ทำให้เราเนี่ยมาตั้งใจในการทำงานต่อได้ค่ะ
ตั้งแต่แรกที่ปฏิบัติธรรมที่บ้านนี้นะคะ จนเดี๋ยวนี้ปฏิบัติแบบเดียวกันนั่นคือการดูจิต การฝึกจิตก็คือการกลับมา เอ่อประคองเอาไว้ที่จิต คำว่าดูจิตสั้นๆดูจิต แต่จริงๆคำเต็มก็คือดูแลจิตใจให้มีความสุขอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราไปแวบกับเรื่องอะไร เราน้อมกลับมาที่จิตทันที แล้วก็ประคองจิตไว้ พอเวลาเราประคองจิตไว้ตลอดเวลา เรื่องต่างๆที่ผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไป พระอาจารย์สอนดีมากเลย บางทีช่วงแรกๆที่เรายังทำใจไม่ได้เนาะ โอ้โห คนมาตั้งเยอะตั้งแยะ น่าจะแบ่งๆกันมั่งเนาะ ทำไมเอาทุกอย่างคนเดียวเลย แต่หลวงลุงบอกบอกว่า เวลาใครนะป้าจิ๊ เขาทานอะไรอร่อยเนาะ เขาก็จะนึกถึงลูกเขา เขาจะนึกถึงคนที่เขารัก ป้าหลุดเลย แรกๆอาจจะอย่ามองเลย อย่ามองเลย พอมองแล้วทำใจไม่ได้ แต่เดี๋ยวนี้เห็นก็เฉยๆ ถึงได้บอกต้องทำนะ เพราะไม่ทำเนี่ยความทุกข์มันอยู่ที่ตัวเรา จะให้แล้วยังเก็บมาทุกข์ เพราะเรายังให้ไม่ขาด เราให้ขาดคือทั้งหมดอยากได้เอาไปเลย ใครก็ตามก็ไม่ว่า ที่ถามว่าเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เหมือนป้าจะบอกบอกว่า อย่าไปกินนะน้ำทะเลมันเค็ม แล้วก็ตั้งคำถามอยู่นั่นน่ะมันเค็มยังไงมันเค็มยังไงต้องชิมเองเหมือนการปฏิบัติธรรมต้องทำเองทำเองรู้เองเห็นเองเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสมมติเราไม่เคยทำเลยเราจะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าวิจิกิจฉา ความลังเลความสงสัยอยู่ตลอดเวลาสงสัยสงสัยสงสัยไม่เอาไม่เชื่อไม่ศรัทธาสงสัยสงสัยสงสัยคือไม่ทำเลยจะเกิดผล ต้องทำด้วยตัวเอง ธรรมะนี่อยู่กับทุกเรื่องของการมีชีวิตไม่ต้องมาแยกว่าโยคะไม่ต้องมาแยกว่า สอนหนังสือไม่ต้องมาแยกว่าการแสดงเพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเลยถ้าเผื่อคนไม่มีธรรมะทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่สำเร็จแค่พื้นฐานของธรรมะที่เราจะมีเอาแค่ศีลห้าถ้าเผื่อเราเป็นคนที่อยู่ในศีลห้า เราก็จะรู้ได้ว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนใครไม่เป็นชู้กับลูกเมียเขาเอ่อไม่พูดปดไม่ดื่มสุราใช่ไหมแค่นั้นก็คือพื้นฐานที่ ทุกคนควรจะมีอยู่แล้วคือศีลห้าแต่ธรรมะถ้ายิ่งปฏิบัตินำเอาการเป็นธรรมะที่เรารู้ เข้ามาอยู่ในจิตตลอดอย่างที่พระอาจารย์สอน การที่เรากลับมาอยู่ในจิตเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ control ทุกอย่างในชีวิตของเราได้การ control คือไม่ได้บีบบังคับให้เกิดหรือไม่เกิด แต่คือรับรู้ว่าอ๋อเป็นเช่นนั้นเอง เราก็จะได้ไม่ต่อสู้แต่เราก็จะไม่หนีบางคนบอกโอ๊ยไม่เอาแล้วหัวซุกหัวซุนเรื่องนี้ฉันไม่เอาแล้วฉันอยากจะหนีฉันอยากจะออกจากสิ่งนั้นแต่ในเวลาเดียวกันถ้าเผื่อสมมติว่าเรามีพลังเยอะไม่ได้มันอย่างนั้นฉันต้องไปจัดการมันเราก็จะพุ่งเข้าไปจัดการแล้วในขณะที่เราอาจจะไปจัดการเนี่ยทั้งจัดการทั้งหนี มันไม่ได้อยู่ในทางสายกลางแต่ถ้าเผื่อเรามีธรรมะก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย เราหยุดก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีธรรมะหรือเราดูจิตเนี่ยเหมือนกับเราติดเบรกในทุกเรื่องมันจะมีปัญญาที่จะบอกเราเองว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้ควรอย่างนี้ไม่ควรเช่นนั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะโยคะ เอ่อตอนนี้การใช้ชีวิตของตัวเองก็พยายามไม่ให้เป็นภาระกับใครเอ่อโดยที่จะต้องดูแลเรื่องสุขภาพให้สุขภาพของเราเนี่ย ดีถ้าเผื่อสุขภาพดีแล้วเนี่ยเรื่องอื่นๆเนี่ย มันก็จะได้ดำเนินต่อไปได้ถ้าเผื่อเราเจ็บไข้นอนแบบอยู่ตามเตียงมันก็จะยิ่งทำให้คนอื่นต้องมาดูแลเราอย่างมากมายเพราะฉะนั้นป้าถึงได้ดูแลตัวเองตลอดป้าทั้งโยคะป้าทั้งปั่นจักรยานป้าทั้งฟลายที่ขึ้นไปอยู่บนผ้า คือสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเองแต่ในเวลาเดียวกันในเรื่องของจิตป้าก็กลับมาสงบ ตลอดเวลาที่เราเครียดเนี่ยเพราะอะไรเราปี๊ดปาดปี๊ดปาดอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเผื่อเราสงบสบายเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆอย่างชัดเจน สำหรับเรื่องของการไม่สะสมก็คือ เราทำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เรื่องที่เกินกำลังของเราเนี่ยเราจะไม่ใช้กำลังภายในหรือเรื่องอันไม่ชอบ ไปกระเสือกกระสนเอาเรื่องนั้นเข้ามาเอาทรัพย์สมบัติเช่นนั้นเข้ามา เพราะฉะนั้นป้าถึงได้พูดได้เอออย่างชัดเจนว่าเงินทองที่ป้ามีมาแล้วที่เห็นบ้านช่องห้องหอเนี่ย เป็นเงินบริสุทธิ์เพราะมันมาจากตัวป้าเองคนเดียวล้วนๆมีตัวป้ายืนเป็นพิธีกรมีตัวป้าเป็นนักแสดงมีตัวป้า ไปยืนสอนเอ่อโยคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เงินของเราเนี่ยเอ่ออย่างชนิดที่ ให้มันเกิดคุณค่าจริงๆ แล้วก็ตลอดเวลาป้ารู้ว่าป้าต้องรวยป้าต้องมีเงินเยอะเพราะเงินป้า เพื่อทำประโยชน์ให้กับคนอื่นต่อไป ป้าจะบอกผู้คนตลอดเวลาเลยว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่อยู่ในกระแสเส้นทางของธรรมะเนี่ยนะชีวิตเราคงจะเดือดร้อนและวุ่นวายเพราะเราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นตรงกลางที่พอดีพอดี เพราะฉะนั้นพอเราได้จัดชีวิตเราแล้วว่าเราจะอยู่ตรงกลางแล้วเราจะอยู่พอดีพอดี เราก็จะรู้ว่าไหนเป็นส่วนเกินของชีวิตเรารีบตัดมันเสียเวลา คนเหมือนกันเยอะแยะมากที่เราเจอแต่ก็จะมีแค่คนบางกลุ่มที่สนใจเรื่องเดียวกันทำอย่างเดียวกันแต่ไม่ได้ปฏิเสธผู้คนมากมายมาเจอก็เจอแต่ไม่ได้แสวงหาที่จะไปเจอ เพราะฉะนั้นอะไรตรงกลางพอดีคือพอดี ดังนั้นชีวิต จึงต้องมีธรรมะเพราะธรรมะคือความพอดีที่จะส่งเสริมให้ชีวิตของเราสูงส่งขึ้น